สวัสดีค่ะ พ้อกันกับแม่ต้อยเนาะค่ะ วันนี้แม่ต้อยกับผ้าเขาคั่วคือเก่าค่ะ มาเฮ็ดกับข้าวให้ ลูกเต้ากินเนาะค่ะ วันนี้เราก็จะเป็นขัวไก่ค่ะขัวไก่ ขัวไก่แบบว่าตำเครื่องเราตำเครื่องตำหยังเขาขึ้น จะเป็นหอม เป็นพริกไทยเป็นตะไคร้เนาะค่ะเราก็จะ แล้วก็มีกระเทียมนำนะคะเราก็จะปั่น ปั่นแล้วเราก็จะมาส่งเครื่องแนวนี้ละค่ะ นี่ค่ะ เบิ่งเดียวค่ะพี่น้องเป็นตากินบ่ เอานี่ล่ะเบิ่งรวด มันจะเป็นทรงเครื่องแนวนี้ค่ะ คน เขาเอิ่นว่าอูน้ำก็ได้ค่ะลางคนเขาเจ้าก็เอิ่นว่าอูน้ำ อูน้ำทรงเครื่องมันก็จะหอมหอมพริกไทยหอมตะไคร้ค่ะ จะหอมพริกไทยหอมตะไคร้เพราะว่า เขาปั่นใส่กันเนาะค่ะ ปั่นใส่กันเขาก็จะมาอูให้มันหอม อูให้มันสุกแล้วก็มันก็จะหอมเนาะค่ะเป็นชิ้นเป็นชิ้น เขาเอิ่นว่า อันใดล่ะแบบเอิ่นคนละอย่างคนละแนวไปบางคนก็เอิ่นว่าอูไก่เนาะค่ะ บางคนก็เอิ่นว่าอูไก่ บางคนก็เอิ่นว่าขัวไก่ก็ได้แต่ว่า บางคนก็เอิ่นตุ๋นไก่แล้วแต่ผู้ที่เอิ่นเนาะค่ะ แต่ว่าอันนี้เขาตำส่งเครื่องใส่เขาก็มาขัวมันสุกๆค่ะ ขัวมันสุกๆมันก็จะได้หอมเครื่องปรุงที่เฮาขัวลง ไว้ที่เฮาคลุกลงเนาะค่ะ แล้วก็เฮาก็จะมี น้ำจิ้ม ค่ะน้ำจิ้ม นี่ค่ะน้ำจิ้มเฮาก็จะมีน้ำจิ้มสูตร เด็ดเนาะค่ะน้ำจิ้มจิ้มกับไก่นะคะ น้ำจิ้มจิ้มกับไก่ แบบ เป็นตาแซ่บน้ำจิ้มกระแดงจ่ายไว้ยังค่ะพี่น้อง
40 บาทได้ไหม อันแล้วว่าเอาขอ40
บักนาวไผนี่
น่าไม่ยี่แอน นับหน่วยนั่นน่ะ40 บาท
บักนาวหน่วยหน่อยค่ะ
4 หน่วย 5 บาท
อู้แกนโคโลอยู่เป็นแต่มีน้ำบ่ล่ะยาย เอามีน้ำบ่มีน้ำจังค่อยว่ากันเนาะค่ะ
เจ้ามือจงอันโอ้เมียนบอกผิดเจ้ามือ
นั่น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 เจ้าเมื่อเจ้าเมื่อ
บ่ บ่บ่บ่นี่เด้ ถ้าว่าสิว่า เจ้าแม่เลิกท่วงข่อยอยู่กลางบ้าน
เจ้ามือ
เว้าผิด บ่มีบ่ได้ไปหาบ่ได้ไปหา
แจ่ว
ไปหยังเด้อมื้อนี้เด้อ
นะ อันนี้ก็จะเป็น ขัวไก่เนาะค่ะ
เอาครัวข่อยอยู่กลางบ้านเลย
เหลือของไผเหรอ
เหลือของ
หรือ
อัน
ของอัน
ปั้นบักพริกใส่อีกบ่
แล้วแต่ปั้นใส่ก็ได้
พริกแห้งนั่นเอามาปั้นใส่จักหน่อยเนาะ
เออเออ เออ
มันจะมีรสชาตินะ
ก็เขาก็จะเป็น
ว่า
รสชาติหลายอย่างหลายแนว
พริกแห้งบ่มี เลย พริกแห้งมา
เตี้ยไหนวะ โอ้ เตี้ยบ้านนั่น กูจัก
ฝาหม้อมันบ่มีเอาฝาหม้อนี่อัด
เอาตัวนี้อัดไว้
ตั้งอัด
มันติดก้นหม้อตัวก็ค่อยคน
เออคนโลด เอา
ฮะ
เป็นบ้าเนาะคือบ้านหมอมัน
น้ำกำลังออก
โอ้
ตอนนั้นมันติดก้นหม้อ
พริกใส่ถ้ามันมีรสชาติ
เพราะน้ำมันออกแล้วมันก็จะบ่ติดก้นหม้อ
นะ
อยู่บ้านบ่ได้หรอ
ฝาหม้อกับบ่พอดีกันเอาฝานี่ละปิดโลด เบิ่งลูกชายข่อยค่ำปานใดก็ยังนอนเว้นอยู่ ใส่ก็ บัดหายามมันเคลื่อนเราออกเลาะ โกยก็ ใส่ก็ เหี่ยว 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 เหี่ยวเอาคุณนอนได้นอนดีเลยเหี่ยวเอาดา <laughs> คือนอนได้นอนดีเถอะวะลุกแล้วแล้วลาแล้วแล้วลุกแล้วลุกลุกลุกดูดูดู กวนหมากันนะกวนไส้หิวกันนะ ยังมึงเว้นมาแล้วนอนเว้น
ถ้าอยากตำบักหุ่งบักพริกแห้ง
ยังมึงเว้นแล้วนอนเว้น ไอ้เต้ไปใส่นอ ไอ้เต้เต้
เพราะว่าเขาเรื่องนะขอแจ้กับปุ๊กไว้เขาเรื่องได้
ไอ้เต้ไอ้เต้ มานะ เว้ย เต้เต้เต้มาแล้วเต้ เต้มาแล้วเต้ เต้มาเต้ เต้เต้เต้ ใส่ตีใส่ตี ย่างห้อมสิว่าไปละบักหมูน้อย หมูน้อย อันเด้อโอ้ยเปียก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  โอ้ยโอ้ยแนวนี้อย่าเข้ามาใกล้เด้อ ห้ามเข้ามาใกล้นะ เปียก ไปลงน้ำมาใส่บุนี่ พะนะอันเท้านี่คันบ่เอิ้นอ้ายมาเพิ่นก็บ่ออกมา ไซโก้ นี่แต่ผู้เปียกๆไปลงน้ำมามื้อนี้มันแดดร้อนติล่ะมันละลงน้ำมันละอาบน้ำหนีเด้ออย่ามาใกล้เด้อคนเปียกหมาเปียก ห้ามมาใกล้เด้อหมาเปียกเอ้ยเอ้ย
1 2 3 4 5ไปเบิด
บรรยากาศยามแลง ของบ้านพักค่ะ ฮะนะเด็กใจล่ะล่ะ เด็กใจล่ะล่ะยางน้ำ ยางน้ำยางน้ำยางน้ำ เออยางน้ำมันนี่ บ้านกำลังเป็นรูปเป็นร่างแล้วค่ะ บ้านหัวหน้าเฮาบ้านพัก บ้านของหัวหน้าเพิ่น กำลังเป็นรูปเป็นร่างแล้วกำลังแล้วเนาะค่ะ หลังแบบย้อย มาเด้อไซเต้ไซเต้ พาส้มบรรยากาศเนาะค่ะ <laughs> ลูกชายข่อยก็ย่างเฮี้ยงข่อยอยู่นี่ล่ะ นะคะ บรรยากาศ บ้าน หลังใหญ่ของ หัวหน้าเฮาเนาะค่ะของบอสเฮา หลังแบบใหญ่ค่ะพี่น้อง ที่แรกว่าแม่นหลังน้อยๆบ่แม่นแล้วบัดหลังใหญ่หนึ่ง ค่ะ ทางที่ก็จะเป็น หม่องจอดรถจอดหยังกัน เต็มพื้นหน้าบ้านอยู่นะคะเต็มหน้าบ้านอยู่นะคะ จอดรถ พี่ลูกชายข่อย ส่วนว่า อันอิหยังก็ศาลพระภูมิเนาะค่ะศาลพระภูมิเพิ่นกะ ได้ย้ายออกแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ เพิ่นกะอัญเชิญ อันออกแล้วเรียบร้อยเพราะว่า เพิ่นจะเฮ็ดจั่งใดแม่ต้อยก็เว้าบ่ถูกเนาะค่ะแต่ว่าเพิ่นเอาออกแล้วผู้ใหญ่การมาเชิญเพิ่นออกไปเนาะค่ะ บัดนี้ เชิญออกไปไว้ เพิ่นเอาไปไว้ข้างบ้านแม่เทพค่ะ เพิ่นเอาไปไว้ข้างบ้านแม่เทพเนาะค่ะ เพราะว่า แม่ต้อยก็ บ่รู้คือกันว่าเพิ่นเอาไปไว้ แต่ว่าได้ยินแต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นเอาไปไว้ข้างบ้านแม่เทพอยู่ในวัดเนาะค่ะแม่ต้อยก็บ่ได้นำไปเบิ่งเพราะว่า แม่ต้อยก็คายากเวียกยากงานนะคะ บริเวณบ้านพักเนาะค่ะ บ้านหลังใหญ่ โอ้ ค่ะ กำลังใกล้จะเสร็จแล้ว พุ่นน่ะลูกชายข่อยไปสำรวจอีหยังบ่นี่ ไปสำรวจอีหยังล่ะลูกชาย ไซโก้ ไปสำรวจอีหยังล่ะลูก ได้สองชายข่อยไปหาสำรวจเนาะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณหน้าบ้านช่วง นี่เนาะค่ะ บรรยากาศทุ่งนาหน้าบ้านพักเฮาตอนนี้ก็แห้งแล้งค่ะ แห้งแล้ง ใส่เต้บัดเด้อ แม่ต้อยก็พาสำรวจ บริเวณรอบบ้านพักเฮาเนาะค่ะ ค่ะ จังใดก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ ได้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่ต้อยนำแหน่เด้อค่ะ แม่ต้อยก็ค่าเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็บ่ค่อยได้ถ่ายคลิปลงให้เบิ่ง มื้อนี้ ก็แม่ต้อยก็ขอบบุญขอบคุณ FC ที่ติดตามแม่ต้อยขอบคุณ FC ที่ให้กำลังแรงใจกับแม่ต้อยเสมอมาเนาะค่ะ ขอบคุณทุกๆอย่างที่ FC มอบให้เป็นกำลังแรงใจให้แม่ต้อยนำค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ แม่ต้อยก็จะเอาไว้ซ้ำนี้สักก่อนเนาะค่ะ คลิปหน้าพ้อกันกับแม่ต้อยใหม่ค่ะ คลิปนี้ก็ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ คอยพ้อกันกับแม่ต้อยคลิปหน้าค่ะไว้แม่ต้อยสิพาไปเบิ่งอีหยังเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้แม่ต้อยไปสักก่อนบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ เบิ่งลูกชายหล่าข่อยเบิ่งเนี่ย มานั่งเฝ้าอยู่ถนนพี่ค่ะ พุ่นน่ะ